วิธีแก้ดวงชะตาให้ดวงดีในยามที่รู้สึกว่าตัวเองมีทุกข์หรือมีปัญหาทำอะไรไม่ได้ดังหวังหรือรู้ว่าตัวเองโชคร้ายคนส่วนใหญ่มักจะโทษดวงชะตาโทษดวงดาวหรือโทษสิ่งต่างๆภายนอกว่าเป็นเพราะดวงไม่ดีบ้าง กรรมเก่าบ้างและมักจะหาทางแก้ทุกข์หรือแก้ปัญหาด้วยการพึ่งพาหมอดูบ้าง พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างตรงตามพุทธดำรัสที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า มนุษย์เป็นอันมากเมื่อภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะที่พึ่งสิ่งเหล่านั้นมิใช่สรณะอันเกษมไม่ใช่สรณะอันประเสริฐเขาอาศัยสรณะนั่นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ได้ดวงชะตาของคนเรา ไม่ได้เกิดจากอิทธิพลของดวงดาวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆแต่เกิดจากการกระทำของเรานั่นเอง ดวงชะตาของคนเราย่อมเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดเราทำเราพูดเสมอคนที่คิดดีคิดบวกไม่คิดในทางที่ทำให้ตนเป็นทุกข์ ไม่คิดเบียดเบียนตนเองและคนอื่น ไม่ขี้โกรธอาฆาตแค้นไม่อิจฉาริษยาชีวิตของเขาย่อมดำเนินไปในทางที่ดี ดวงชะตาก็ดีการแก้ดวงชะตาให้ดีจึงอยู่ที่การแก้ความคิดแก้การกระทำแก้การพูดของตนเองให้ดีและถูกต้องก่อนเป็นอันดับแรก บางคนดวงซวยเพราะความหึงหวง บางคนดวงซวยเพราะพูดไม่ดี บางคนดวงซวยเพราะความคิดอิจฉา บางคนดวงซวยเพราะความโลภมาก บางคนดวงซวยเพราะถือทิฏฐิมานะเกินไป บางคนดวงซวยเพราะความประมาทเลินเล่อ บางคนดวงซวยเพราะไม่รู้จักให้อภัย และอื่นๆความคิดเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเหตุทำให้ดวงชะตาไม่ดี ดังนั้นลองมองหาข้อเสียของตนเองและปรับแก้ความคิดพฤติกรรมนั้นเสียใหม่ ให้เป็นคิดดีทำดีพูดดีดวงชะตาของเราก็จะดีไปเองดวงชะตาเกิดแต่กรรมที่เราสร้าง ชะตาชีวิตเป็นของเราทำดีไว้ดวงดีแน่นอนการแก้ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์การแก้ดวงคือการปรับปรุง แก้ไขพฤติกรรมหรือการกระทำหรือการปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับดวงชะตาหรือการกระทำให้ถูกโฉลกกับดวงชะตาซึ่งก็แล้วแต่จะเรียกกันแต่ในบทความนี้ผมขอเรียกว่าการแก้ดวงเพื่อความกระชับ ก่อนที่จะทำการแก้ดวงนั้นเราต้องพิจารณาพื้นดวงชะตาก่อนเป็นอันดับแรกต่อไปก็พิจารณาดาวจรว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นกับเจ้าชะตาเมื่อใดโดยมีเงื่อนไขใดเมื่อทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วก็จะสามารถหาวิธีแก้ดวงได้ การแก้ดวงนั้นอันที่จริงแล้วผมได้เคยเขียนบทความเกี่ยวกับการแก้ดวงไปแล้วแต่ไม่ได้ใช้ชื่อบทความที่สื่อให้เห็นว่าเป็นการแก้ดวงมากนักนั่นคือโฉลกวิถีทั้งห้า ซึ่งได้รวบรวมหัวข้อที่ใช้ในการแก้ดวงไว้ครบถ้วนแล้ว คือพื้นดวง ดวงจร ดาวจร บุคลิกภาพ การเสริมดวง ชัยภูมิศาสตร์ เจ้าถี่เจ้าทางวิญญาณ ไสยศาสตร์ กล่าวคือเป็นการใช้หลักโหราศาสตร์ผสมกับไสยศาสตร์แต่ไม่ได้อธิบายในแต่ละหัวข้ออย่างละเอียดนัก หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเพื่อแก้ดวงนั้น มีดังนี้ครับ หนึ่ง พิจารณาจุดเสียในดวงชะตาโดยพิจารณาจากเรือนอริมรณวินาศในพื้นดวงชะตาว่ามีเงื่อนไขอย่างไร มีจุดเสียอย่างไร สอง พิจารณาดาวจรว่าในขณะนั้นกำลังมีเรื่องอะไรและในอนาคตจะเป็นอย่างไร สาม พิจารณาจากข้อเท็จจริงปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เป็นจริงไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพนิสัยใจคอความรู้ความสามารถฐานะการเงินฐานะทางสังคมสถานที่แล้วนำมาปรับใช้ยกตัวอย่างเช่นคนที่เกิดในปีที่ดาวพฤหัสบดีเป็นอุดในราศีกรกฎซึ่งเป็นอุดอยู่หนึ่งปีถึงแม้จะมีบางช่วงพักกรมนเสิร์ตบ้างก็ตามก็ใช่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้ดีเท่ากันทุกคนไปบางคนอาจไม่ได้รับการศึกษามีความรู้น้อยด้วยเหตุฐานะทางบ้านไม่ดีจึงทำให้มีความรู้สู้คนที่ดาวพฤหัสบดีเป็นประเป็นมิตรแต่มีความพร้อมมากกว่าอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดีกว่าไม่ได้ในบางคนก็อาจจะเรียนสูงถึงปริญญาเอกทั้งนี้ก็เพราะฐานะปัจจัยแวดล้อมมีผลต่อเจ้าชะตาเป็นต้นเมื่อเราพิจารณาดวงอย่างละเอียดถี่ถ้วนดีแล้วก็มาเลือกวิธีแก้ดวงให้เหมาะสมกับเจ้าชะตาโดยวิธีในการแก้ดวงมีอยู่หลายวิธีดังนี้ครับขอทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าวิธีที่นำเสนอนี้เป็นวิธีที่อยู่ในมุมมองของการแก้ดวงซึ่งถ้านำวิธีทางพุทธศาสนามาใช้ถือว่าการแก้ดวงเป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้นอย่างเช่นการถือศีลนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธควรยึดถือปฏิบัติเป็นอาจินอานิสงส์ของการถือศีลก็มีมากมายเกินกว่าจะนำมาเพียงเพื่อการแก้ดวงอย่างเดียวครับพูดง่ายๆคือหลักธรรมทางพุทธศาสนาอยู่สูงกว่าหลักโหราศาสตร์มากนักอย่าสับสนในการถือปฏิบัตินะครับเพราะตอนนี้มีหลายคนใช้หลักธรรมะศาสนาอย่างผิดๆคือยอมไปบวชชีพราหมณ์ถือศีลตามคำแนะนำของหมอดูเพื่อต้องการให้ตัวเองมีคู่ครองเป็นต้น หนึ่ง การทำความดีละเว้นความชั่วการปล่อยวาง การถือศีล เจริญภาวนากรรมฐานเป็นการแก้ดวงที่ได้ผลดีที่สุดครอบคลุมหลายเรื่องยกตัวอย่างเช่นเกิดมาจนเกิดมาพิการเกิดมาขี้เหร่อกหักไร้คู่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถพ้นจากสภาพนั้นได้ แล้วเป็นทุกข์อยู่กับสภาวะเช่นนั้น การรู้จักปล่อยวางการเจริญภาวนากรรมฐานก็จะช่วยได้มากทำให้มีสติมีปัญญาเข้าใจในเหตุและผลที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับพระสงฆ์ที่เคร่งครัดย่อมไม่รู้สึก ยินดียินร้ายกับลาภยศสรรเสริญความรักความชังเพราะฉะนั้นไม่ว่าดวงชะตาจะตกดาวจะเสียแค่ไหนย่อมไม่มีผลอะไรต่อท่านสอง การบวชเป็นการตัดขาดทางโลกปล่อยวางทุกเรื่องไว้เป็นการแก้ดวงเมื่อเรือนมรณะเสียคือมีเกณฑ์ต้องพลัดพรากจากเป็นจากตายสาม การทำบุญบริจาคทานเป็นการแก้ดวงเรือนกดุมภะเรือนลาภะการเงินรายได้เสีย สี่ สวดมนต์สวดพระปริตรบริกรรมคาถาบูชาพระเพื่ออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาปกป้องคุ้มครองให้พ้นโพยภัยต่างๆห้า ปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์เพื่อเป็นการทำบุญต่อชะตาชีวิตของเจ้าชะตาทำให้หายจากเจ็บป่วยหรือทุกข์ทรมานจากการเจ็บป่วยน้อยลงแก้ดวงเรือนอริมรณะเสียหก ปรับปรุงบุคลิกภาพการกระทำหลีกเลี่ยงการกระทำอันอาจก่อให้เกิดความเสียหายเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาอุปสรรคที่เกิดจากการกระทำพฤติกรรมของตนเองเช่นเมื่อดาวพุธเสียดาวพุธจรเข้าเรือนอริมรณวินาศ จะทำให้การติดต่อสื่อสารมีปัญหา การเจรจาตกลงต่างๆติดขัดอาจมีเรื่องทะเลาะวิวาทถกเถียงกับคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพุธจรเสียจึงต้องสงบปากสงบคำหลีกเลี่ยงการปะทะคารม หรือแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับคู่สนทนาเจ็ด ปรับปรุงสถานที่บ้านพักที่อยู่อาศัยเพื่อให้สอดคล้องกับดวงชะตาปรับให้ถูกโฉลกลดปัญหาเช่นในดวงชะตาดาวราหูให้โทษที่ทิศใต้ก็ต้องห้ามทำบาร์เหล้าหรือตั้งตู้เก็บเหล้าไว้ที่ทิศใต้ของบ้าน ซึ่งจะทำให้ชีวิตประสบปัญหาอุปสรรคเป็นต้นแปด การให้ความช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่าเพื่อเป็นการสร้างบารมีทำให้มีผู้ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนแก้ดวงเรือนสุภเสียเก้า บริจาคที่ดินหรือทำบุญซื้อที่ดินสร้างศาลาโบสถ์ถวายวัดหรือบริจาคเงินสร้างสิ่งปลูกสร้างอสังหาริมทรัพย์ให้หน่วยงานใดๆเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์เพื่อเสริมบารมีให้ชีวิตมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักฐานมั่นคงแก้ดวงเรือนพันธุเสียสิบ ทำบุญบริจาคหนังสือหนังสือธรรมะเป็นธรรมทานเพื่อเสริมบารมีให้เป็นผู้มีความรู้แตกฉานมีสติปัญญาดีพิจารณาไตร่ตรองสิ่งใดได้ถูกต้องแม่นยำการเรียนการศึกษาประสบผลสำเร็จดีแก้ดวงเรือนปุตตะหรือ สุภเสียสิบเอ็ดอัญมณีเครื่องประดับเครื่องแต่งกายเพื่อเป็นการเสริมดวงสร้างบารมีให้มีโชคลาภความสำเร็จโดยดึงพลังอำนาจของดาวผ่านอัญมณีตัวแทนแห่งดาวมาสู่เจ้าชะตาแต่ก็ต้องหมั่นทำบุญทำความดี ไว้เป็นพลังบุญหนุนดวงชะตาด้วยสิบสอง ทำบุญบริจาคทรัพย์เพื่อการศึกษาเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนด้อยโอกาสเพื่อให้ลูกหลานบริวารเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายแก้ดวงเรือนปุตตะเสียทั้งหมดที่กล่าวมานั้นผมหยิบยกมาเพื่อเป็นแนวทางอย่างคร่าวๆยังไม่ครบทุกเรื่องแต่ท่านผู้อ่านก็คงพอจะจับหลักในการแก้ดวงชะตาได้แล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะนำหลักธรรมะมาใช้ในการแก้ดวงเสียเป็นส่วนใหญ่และในการทำบุญนั้นก็ต้องยึดหลักสัมปทาสี่เป็นสำคัญ โดยอย่าลืมนะครับว่าการแก้ดวงที่ถูกต้องย่อมมาจากการพิจารณาถึงเหตุแห่งปัญหาที่แท้จริงนำข้อเท็จจริงมาพิจารณาและที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าเราจะแก้ดวงได้ดีเพียงใดก็ตามก็จะสามารถทำได้เท่าที่พื้นดวง วาสนากำหนดไว้เป็นไปตามบุญญกรรมที่เคยทำมาแต่ปางก่อน จะให้พลิกเปลี่ยนไปเลยนั้นคงไม่ได้ อย่างไรก็ต้องรับผลกรรมที่เคยทำมาก่อน ส่วนจะชีวิตจะดีขึ้นไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าในชาตินี้ได้ทำกรรมดีอะไรไว้บ้างที่จะมาเจือจางกรรมเก่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ครับขอขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก ธรรมธรรมทาน